โอ้ย ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องความ อย่า ลืมความที่หยุดสั่งเด้อละนาง เรื่องบัดนี้บัดชาติเป็นอย่างอย่างยาสืบมากายมายืนยิ้มอาย เบิ่งพานาง เบิ่งพานาง ฮอโอ้ย นาง เรื่องบัดนี้พฤษภาฟ้าห้องจนฝนตกน้องน้ำเต็มห้องน้องพี่น้อง พวกเคยไม่ใจบ้องฟ้ากำบันกาคอยท่าแต่สีดำ เคยคือผมใจบ่ซ้ำนอนทำทนทุกนี้แล้ว เฮ็ดนาสาวเลยเป็นทุกข์ห่วงแต่น้ำขานา ธรรมดาแนวว่าคุยกับยาอยู่น้ำกันกันบ่กินเสียเอิ้นว่าคุยงู หน้าก็หน้าฟ้าโลใส่กระโปรงเที่ยวอย่างโซอวดพี่อายหลายมือแต่นั่งซ้อม หาลังคืนใส่สุดนอนสีกอมกอมลุกจากบอนมาสั้นเคยพี่แล้ว พี่ไอ้นี้ก็เห็นสองแนมน้ำนา ทนมึงทนทนเลิกใจยาลงไหลน้ำนาทนจนติมวัดตาจนหน้าผากอกเงือกำเหมย ทั้งเปิดในนางเมียมาลงไหลหักหน้าอย่าเป็นมาเป็นป่วยใจ โอ้ย โอ้ยนางเอ๋ย เรื่องวันนี้ขึ้นนี่เด้อครับใครเสียงไก่มันขันบนนี่แล้ว พี่ไอ้นอนก็เลยลุกพวกคานไปหาน้ำ คานกับว่าหอตินสวมสำรวมใจบ่ให้สั้น ข้อคือมีแนวมาตันมันใจลงบ่หอดทองอย่าเล่าห้องบอกแม่ยาย ขากับแขนปะแนงให้มันสนจนมันกวย แบนสิสวยหรือบุกต้องผูกคานไปหาน้ำตัดสินใจคำขาสวยสวยแล้วกูหน้าหูเมื่อเสียนออกมาเมียก็ออกมาบ่ได้หน้าเล่าเทินเหมือนจองแขน
ไผนี่คนหรือแมว แมววัดหรือแมวบ้าน แมววัดคือมีแขนบ่เป็นแขนพี่อ้ายบ่
โอ้ยแขนข่อยหลอกหน้าอย่านึกว่าแขนแมวนอเหล่าน้ำ ไปคนที่ข่อยมีแนวสำคัญสิเว้ากันนอกับน้ำข่อยก็มาขึ้นนี่มาด้วยความหวังดีบ่แม่นข่อยมาสัว
เจ้ามาหยังนี่เหรอ
มาหาเฮาอยู่หัวย่านมันกินเลือดหน้าโอ้ยย่านกินบ้าย่านจ่อยตาย ปล่อยสติ ปล่อยสติเฝ้าประแก่นยายฟ้ากับแม่สิมาเห็น แม่เห็นสิมาพบเฝ้าปล่อยไปอย่าดึงไป ก็ไอ้จังแลกลับออกมานอนให้มาเหลือใจเลยบ่ได้แหกคาง ได้แง้มผมตั้งตาว่าสิได้แดกหน้าเลยบ่ได้ แม่นความลาง โอ้ย นำ